สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StArAsTrO TaRoT Tarot วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้เหมือนเดิม Energy ของคลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตที่ไข่ทำวนให้ในแต่ละเดือนทุกๆเดือน ก็วันนี้ก็จะปรับมุมกล้องให้มาเห็นไพ่แล้วกัน เพราะว่าก็เป็นช่วงพักฟื้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวก็จะปรับกล้องมาให้เห็นหน้าเหมือนเดิมนะคะ ก็ลองสลับสลับดูเพื่อไม่ให้เบื่อเนาะ ทีนี้ energy นี้ก็เป็นตามหัวข้อเลยนะคะ ก็คือเป็น love message ของพลังงานที่เกี่ยวกับรักเก่าๆ คนเก่าๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่เป็นพลังงานที่มีเรื่องราวที่ลิงก์กันกับรักเก่าๆ หรือใครที่ยังรอรักเก่าๆ หรือใครที่คุณมีอะไรที่เกี่ยวพันอะไรเก่าๆเงี้ย ก็มาดูคลิปนี้ได้นะ เพราะว่าไข่เชื่อว่า energy ของพวกพลังงานรักอดีตเนี่ยเป็นคลิปที่ top เอ่อเขาเรียกว่าฮิตอยู่เสมอ เออ แล้วก็ <coughs> อยากจะให้กำลังใจและให้พลังงานบวกแล้วก็เอาพลังงานของการส่องไพ่มาให้ดูนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ไว้กันตรงนี้ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัว หรือสั่ง wallpaper เสริมดวงนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z ตรงนี้นะคะ รายละเอียดที่ไข่มีให้ตรงมุมกล้องนะ K H A I D O Z เป็นไลน์ของไข่นะคะ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมา ขอคนที่พร้อมแล้วมีจุดประสงค์ในการอยากดูดวง หรืออยากจะจอง wallpaper ค่อยแอดมานะคะ ขอคนพร้อมและจริงจัง ค่อยแอดมาเนาะ <coughs> อ่าโอเค ก็ <coughs> มาดูพลังงานกันนะคะทุกคน ก็มีความรู้สึกว่าก็ใกล้ๆที่จะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแต่ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อืม ตอนนี้ก็รักษาหรือว่า ก็คือเหมือนกินยาไปอ่ะ ก็ปกติก็พยายามแบบว่าไม่ไปไหนอะไรมากมายนะ อ่ะโอเค มาดูพลังงานของ Energy คลิปนี้หน่อยนะคะ ว่าพลังงานรักเก่าตรงนี้ พลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของรักเก่ากับพวกคุณพลังงานเป็นอย่างไรคะ ขอดูพลังงานรักระหว่างคุณกับรักเก่าหน่อยค่ะ <coughs> พลังงานรักของพวกคุณกับรักเก่าพลังงานเป็นอย่างไร ขอดูหน่อยสิ อืม ไพ่ อืม โอเค ไพ่มี stay optimistic about your love life มันมีคนบางท่านในคลิปนี้ที่คิดบวกว่ายังไงเราก็จะกลับมาหากันนะ ถ้าเป็นพวก energy ของคนที่รอรักเก่าๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือไพ่ใบนี้ ถ้าหลายๆท่าน ถ้าท่านไหนที่ เขาเรียกว่าโดยเฉพาะท่านไหนที่คุณขาด หรือบางทีรักเนี่ยมีใครทำให้คุณเป๋ทำให้คุณขาดสติทำให้คุณเหมือนรู้สึกแย่รู้สึกลบ ไพ่นี้สำคัญมากๆคือบางครั้ง แต่ละท่านจะต้องใช้ช่วงเวลาที่บางที มันเป็นมันคล้ายๆกับบทบททดสอบหรือบทพิสูจน์ ความสตรองความอดทน ของแต่ละท่านด้วยพลังงานตรงนี้ energy ตรงนี้นะคือใครจะบอกว่าใครเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับพลังงานเก่าๆรอใครกลับมาอะไรแบบนี้แหละเออก็ระหว่างไข่กับกับแอนดรูกับสามีแหละฉะนั้นไข่จะบอกว่า พลังงานบวกสำคัญมากค่ะแล้วก็ อย่างที่หลายๆคน เคยได้ยินก็คือปาฏิหาริย์ ไข่จะบอกว่าปาฏิหาริย์ในเรื่องของความรัก บางครั้งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันมีเกิดขึ้นนะอืมแต่มันจะต้องอยู่ในเวลาที่มันใช่แค่นั้นเอง ฉะนั้นในวันนี้นะคะหลายๆท่านตรงนี้ใช้ชีวิตและคิดบวกมองบวกบวกมากๆคือคือต้องบอกงี้ว่าบางคนตรงนี้คุณอาจจะบางทีโดยเฉพาะถ้าสมมติเป็นคู่รักที่เป็นคู่รักอดีตกันแล้วแบบว่าค่อนข้างจะมีเหตุการณ์ที่รู้สึกแย่ต่อกันมากๆเนี่ยบางทีมันอาจจะคิดบวกยากค่ะหมอไข่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือ ไข่จะบอกงี้ว่า บางครั้งมันอาจจะคิดบวกกับบางคนยากหรือบางครั้งมันอาจจะคิดบวกกับบางเรื่องบางสถานการณ์ยากแต่เราคิดลบไปมันก็ไม่ช่วยอะไร เพราะฉะนั้น คือระหว่างคิดลบกับคิดบวก คิดบวกหรือคิดคิดแบบคิดแบบมีความสุขคิดแบบไปในทางที่ดีคิดไปในแบบที่ให้ตัวเองมีความสุขขึ้นดีกว่าอืม ไพ่นี้สำคัญมากนะคะ energy พลังงานนี้มีพลังงาน religious factor ด้วย คือต้องบอกว่าพลังงานคลิปตรงนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เป็นพวกคนที่ยังรอรักอดีตกลับมาแล้วมีคนที่เป็นอย่างเช่นชาวต่างชาติต่างภาษา รักต่างวัยรักที่มี energy ของเขาเรียกว่าบททดสอบในเส้นทางแห่งรัก ที่คุณกับเขาเหล่านี้ที่เป็นอดีตของกันและกันตรงนี้กับพวกคุณน่ะมีเหมือนคล้ายๆกับ เส้นทางแห่งรักหรือเรื่องราวบางอย่างที่จะต้องเกิดบททดสอบบางอย่างเพราะมันมีไพ่ที่เป็น spiritual part อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นในเรื่องของที่เกี่ยวกับ religious อยู่ตรงนี้ด้วยอืมเป็นความแตกต่างเป็นศาสนาเป็นต่างชาติเป็นต่างวัยเป็นต่างไลฟ์สไตล์ อะไรก็ตาม energy ตรงนี้พลังงานของคู่บางท่านมีการรอการกลับมาในอนาคตอันใกล้ตรงนี้ นะคะมีการรอการกลับมาในอนาคตอันใกล้มี energy ของไพ่ family issue express your love calling in your soulmate past life relationship มันเป็นพลังงานของคู่อดีตที่มันมีคู่อดีตบางท่านตรงนี้ที่เป็นพวกคู่แบบคู่มีประเด็นแบบครอบครัวอะไรแบบนี้ด้วยนะสำหรับบางท่านอืม ทีนี้อ่ะมาดูไพ่หน่อย พลังงานเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานเป็นอย่างไร ขอดูหน่อยซิ <coughs> ขอดูหน่อยนะว่าพลังงานความรักนะคะของรักอดีตของหลายๆท่านตรงนี้รักเก่าของพวกคุณนะคะตอนนี้รักเก่าของพวกคุณตรงนี้เขาเป็นยังไง ตอนนี้รักเก่าของพวกคุณนะคะเขาเป็นยังไงไหนดูหน่อยรักเก่าพวกคุณของหลายๆท่านตรงนี้เขาเป็นยังไงตอนเนี้ย ว้าว <laughs> รักเก่าของหลายๆท่านตรงนี้พวกเขาเป็นยังไง <coughs> รักเก่าของหลายๆท่านตรงนี้พวกเขาเป็นยังไงนะคะขอดูหน่อย รักเก่าของหลายๆท่านตรงนี้พวกเขาเป็นยังไง <coughs> อืม โอเคโอ้ไพ่แบบดีดออกมาเลยแป๊บหนึ่ง <coughs> พลังงานไพ่ ว้าว ไพ่ในกองต่างๆมีหกไม้เท้า อัศวินดาบ แปดถ้วยเมจิเชียนอัศวินถ้วย บอกตรงๆนะ ไพ่มีพวกพวกเมจิเชียนแล้วก็มีพวกแบบอัศวินตรงนี้ด้วยอะที่เป็นอัศวินที่เป็นขี่ม้าโต้ลมเข้ามาแล้วก็เป็นอัศวินถ้วยถือถ้วยเข้ามาแบบเนี้ย มีหกไม้เท้าด้วย พลังงานแบบนี้น่ะ มันมีเขาเรียกว่าความมุ่งมั่น ของรักเก่าบางท่าน ที่ยังอยากจะกลับเข้ามาหรืออยากจะสานต่อกับพวกคุณได้ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของบางท่านจะไม่เอื้ออำนวยก็ตาม <coughs> นะ ไพ่มีพลังงานนี้ควีนดาบ พลังงานตรงนี้พวกเขาจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะหรือพวกคุณเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมใครมีความรู้สึกว่า energy ตรงนี้ ตัวพวกเขาอาจจะมีการหมายให้กับว่าเบรกพวกคุณหรือตัวพวกคุณเองอะเบรกใครบางคนที่เป็นอดีต เพราะมันเป็นไพ่ผู้หญิงนั่งอยู่ในบัลลังก์เก้าอี้มาอ่านั่งนั่งอยู่ในบัลลังก์เก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้หินผาแกร่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีดาบกั้นเอาดาบแบบถือกั้นอยู่ตรงนี้แบบ ชึง เพราะฉะนั้นไพ่เนี้ย มันเป็นไพ่ที่บางคู่ตรงเนี้ย มันเป็นคู่ที่แบบว่า เพราะอะไรรู้ป่ะ ไพ่ในตรงเซตตรงนี้ที่ออกมาเนี่ย มันไม่ได้มี energy ของไพ่แบบว่า ไพ่ movement หรือไพ่ของการ ติดต่อสื่อสารหรือการสนทนาแบบที่ interact เหมือนคล้ายๆกับ มันเป็นไพ่ที่บางคู่ตรงเนี้ยมันขาด ขาดขาด moment บางอย่างของการสื่อสารอย่างต่อเนื่อง ขาด moment บางอย่างของ energy ของความรักโรแมนติก อืม แล้วก็มันมีใครที่เบรกกันอยู่ตรงนี้ ใครที่พยายามเหมือนแบบไม่อยากให้อีกคนนึงเข้ามาหรือยังเข้ามาไม่ได้ มีใครอีกคนนึงพยายามเบรกหรือบล็อกอีกคนนึง อาจจะเป็นตัวพวกเขาทำกับพวกคุณ หรืออาจจะเป็นตัวพวกคุณทำทำใส่พวกเขา อืม พลังงานเป็น energy ที่เป็น vice versa อยู่ตรงนี้ และที่สำคัญไพ่ในวันนี้เนี่ยมันมีไพ่สิบถ้วยตรงนี้ด้วย คือ ต้องบอกว่าพลังงานของบางท่านเป็น energy ของคนที่มีความเกี่ยวพันในลักษณะครอบครัว อืม ที่คู่บางคู่ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นคู่ที่แบบว่าเฮ้ยเคยแบบมีความผูกพันหรือว่าเคยมี moment ที่เกี่ยวพันลักษณะของครอบครัวอย่างเช่น ครอบครัวของคุณอาจจะรู้จักเขาครอบครัวของเขาอาจจะรู้จักคุณหรือเป็น energy ของคนที่แบบว่าเคยอยู่ด้วยกันมา เคยอยู่กินกันมานะ หรือเคยแต่งงานกันมานะ หรือเป็นคู่บางคู่ที่เกือบเกือบจะแต่งงานกันมานะ เกือบจะอยู่กินกันมาอะไรแบบนี้ด้วย อืม แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือพลังงานบางท่านตรงนี้นะคะ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็น moment ที่แบบว่า ถ้าสมมติว่า คุณกับเขายังไม่สามารถที่จะสานต่อกันได้ หรือทุกๆอย่างยังมี energy ของการเบรก อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นมาจากเบรกของฝั่งไหนก็ตาม บางท่านตรงนี้พวกเขาเหล่านั้นอาจจะต้องไปโฟกัส กับเขาเรียกว่าโฟกัสกับคนที่เป็นคนแบบครอบครัว คนใกล้ตัว หรือคนที่เป็นคนคนคนที่เป็นกัลยาณมิตรอื่นๆของเขา ด้วยเช่นเดียวกัน อืม energy ของอคู่รักบางท่านตรงนี้มีในเรื่องของ family เข้ามาเกี่ยวข้องบางบางคนอาจจะเป็นพวก family issue อย่างที่บอก เพราะว่าไพ่มันมี energy ไพ่ดาบมาเป็นอ่ามีมี queen ดาบแล้วมันมีไพ่ดาบอันนี้ด้วยแปดดาบ อืม มันเป็นไพ่ของความรู้สึกแบบที่เขาเรียกว่าความอึดอัด มันมีใครที่รู้สึกถึงสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกอึดอัดเมื่อกี้มีสายเข้า ก็อย่างที่บอกไพ่ชุดนี้ที่เป็นแปดดาบนี้ก็ เอาง่ายๆว่าเวลาเราดูไพ่น่ะเราดูจาก หน้าตาของเขา เราดูจากบริบทและรูปภาพต่างๆ ตรงนี้ก็เห็นได้ชัดว่าคนคนนี้ไม่ได้อยู่ในจุดที่แฮปปี้เลย ถูกไหม แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่เชือกกับผ้ามัดตามัดตัวอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของพันธนาการหรือความอึดอัดหรือ energy มืดแปดด้านของความรู้สึกหรือความรักนั่นเองนะคะ ที่พวกเขาเหล่านั้นมีพลังงานแบบนี้แหละ อืม Energy ตรงนี้พลังงานของความรักของความ ความรู้สึกของรักเก่าๆบางท่านตรงนี้กับพวกคุณเนี่ยมันมี energy hot and cold อยู่ตรงนี้ อืม hot and cold ที่ เขาเรียกว่ามันมีทั้งความทั้งรักทั้งชังอะไรแบบนี้ เออ แล้วก็พลังงานตรงนี้ มันมีรักเก่าบางท่านตรงนี้ที่ลึกๆแล้วมีเขาเรียกว่าไพ่นี้คือไพ่อะเดี๋ยวดีทำไมไพ่เป็นไพ่ของความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นที่จะต้องไฟหรือจะต้องต่อสู้เพื่อผ่านทุก เขาเรียกว่าผ่านทุกอุปสรรคผ่านทุกขวากหนาม ผ่านทุกอย่าง เพราะไพ่เป็นไพ่นักรบใหญ่ชายอ่อนและที่สำคัญพลังงานนี้เป็น energy ที่มีความเกี่ยวข้องกับพลังงานกรกฎด้วยนะคะคุณอาจจะเป็นกรกฎหรือพวกเขาเหล่านั้นเป็นกรกฎได้ อืม พลังงานมี energy ลมมี energy น้ำกรกฎพิจิกมีน เมถุนตุลกุมอยู่ตรงนี้ทีนี้ไข่ขอมาดูไพ่ เล็กอันนี้ให้หน่อย ขอดูหน่อยนะ ขอดูพลังงานของความรู้สึกของรักเก่า รักเก่าของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณนะคะขอดูหน่อย รักเก่าของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ รักเก่าของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ ว้าว ไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นมา รักเก่าของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ ว้าว ไพ่เลขหนึ่งขึ้นมาด้วยอ่ะ รักเก่าของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณนะคะ รักเก่าของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ โอ้พระเจ้าไพ่นี้เป็นไพ่ในกองแล้วได้ซ้ำด้วย รักเก่าของพวกคุณรู้สึกอย่างไรกับพวกคุณนะคะ รักเก่าของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ โอ้ว้าวไพ่สวยมาก Energy มีไพ่พลังงานที่อ่าต้องบอกเลยว่า ไพ่เนี่ยมีไพ่แปดถ้วยไอ้ไพ่ถ้วยแบบเนี้ยแล้วไพ่ในกองของคุณมี Energy แปดถ้วยต่อมาจากไพ่หกไม้เท้ากับอัศวินดาบด้วย คือ พลังงานแบบเนี้ยมันเป็นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างหายจากลาหรือเลิกลาหรือเปลี่ยนสถานะอะไรก็ตามแต่นะที่เป็นอดีตกันไปอะแต่มันมีความรู้สึกทวินหาหรือเศร้าอยู่ตรงนี้หรือใจมันหม่นหมองอยู่ตรงนี้ที่มันไม่ได้แฮปปี้ กับการที่เอ้ยคุณกับใครบางคนเป็นอดีตหรือเปลี่ยนกันไปอะไรแบบเนี้ยอืม ไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ happy เออไม่ได้ happy กับการที่มันแบบ อย่างเช่นเขาเรียกว่า I hate that I hurt you อะไรแบบนี้ค่ะ คือเหมือนคล้ายๆกับ ไม่ได้ happy นะที่เราเลิกกัน หรือไม่ได้ happy นะที่มันเกิดเรื่องราวแบบนี้อะไรแบบเนี้ย อืมไพ่มี Energy The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุด ไพ่พลังงานของสิงห์ด้วย อืม คุณอาจจะเป็นสิงห์หรือคุณเกี่ยวข้องกับสิงห์นะคะ พลังงานนี้เป็น energy ต้องบอกเลยว่ามันเป็นไพ่ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้เนี่ย มีใครที่อยากจะสามารถที่จะ success กับความสัมพันธ์นี้กับพวกคุณได้ อยากจะสามารถที่จะให้ทุกอย่างมันแบบ ทะลุปุโปง สำเร็จ สื่อสารกันได้ เข้าใจกันได้ กลับมารักกันได้ เข้าใจกันดี คืนดีกันได้ รักกันได้ด้วยดีอะไรแบบเนี้ย เออ มันเป็นไพ่พลังงานที่ energy ใหญ่มาก ที่สำคัญไพ่มันมีพลังงาน เอ่อ หนึ่งดาบด้วย หนึ่งดาบ มันเป็น มันเป็นการตัดสินใจ มันเป็นการสื่อสารที่สำคัญ มันเป็นสิ่งที่บางคนตรงเนี้ยบางคู่จะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่ามีในเรื่องของการสื่อสารบางอย่างที่เป็น keyword สำคัญของการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคู่รักบางท่านตรงนี้ที่เป็นอดีตต่อกันแล้วเหมือนพลิกเกมพลิกไปเลย อืม <coughs> ขอโทษค่ะ ทีนี้พลังงานเนี่ยมี energy นี้ด้วยหกไม้เท้า ไพ่หกไม้เท้าของคุณเนี่ยมีมาอยู่ในกองด้วยนะ Six of Wands ไพ่นี้เป็นไพ่ชัยชนะเลยอะค่ะ เออ และไพ่คุณมี energy ชัยชนะทั้งใบเล็กมาหกไม้เท้า แล้วมีไพ่ Chariot มากับไพ่ The Sun ด้วยอะไพ่พวกเนี้ย ไพ่ในวันนี้ทั้งหมดของคุณนะนะ หกไม้เท้าทั้งในกองแล้วก็หกไม้เท้าที่เป็นใบนี้ แล้วก็เป็นไพ่ The Sun และมีไพ่ Chariot พลังงานพวกนี้เป็นไพ่ของเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นเพื่อจะเอาชนะและฝ่าฟันทุกอย่างให้ได้เพื่อจะชนะกับความสัมพันธ์นี้ให้ได้ เพราะไพ่มี energy ไพ่นักรบและไพ่ชัยชนะที่เป็นไพ่ victory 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 อยู่ตรงนี้เยอะมาก แปดเหรียญด้วย ไพ่แปดเหรียญมันเป็นความจงใจตั้งใจ planning planning to take action วางแผนกับอะไรบางอย่าง กับแผนการความรัก วางแผนกับอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะให้รักนี้ระหว่างคุณกับเขา เขากับคุณสำเร็จได้อะไรแบบนี้นะคะ เออ มันเป็นไพ่ขยายที่สวยมาก และที่สำคัญไพ่ในวันนี้ energy ค่อนข้างมาในทางแบบดีทำเหมือนแค่แบบว่า แบบเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทย อ่า หรือเขาเรียกว่าสโลแกนคำพูด ที่หมายถึงว่า เป้าหมายมีไว้พุ่งชนอะไรแบบเนี้ย เออ ประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นแหละ นะ ทีนี้ไหนไข่ขอมาดูพลังงานไพ่ข้อความหน่อย มันเป็น Love Message ฉะนั้นเราก็จะมีข้อความมาให้อะเนาะ ขอดูหน่อยนะคะว่าคนรักเก่าพวกคุณเนี่ยมีความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณนะ คนรักเก่าพวกคุณมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ คนรักเก่าพวกคุณมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ คนรักเก่าพวกคุณมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ ว้าว โอเค <laughs> ไพ่มี I feel your love around me constantly พวกเขารู้สึกได้ถึงความรักรอบๆตัว รู้สึกได้ถึงความรักของพวกคุณที่เหมือนคล้ายๆกับว่ารักของคุณกับเขาบางคู่ตรงนี้ยังไม่ได้หายไป ยังไม่ได้หมดไป ยังรู้สึกได้มากๆ อืม ยังรู้สึกได้มากๆ ไม่ว่าบางคู่ตรงนี้คุณจะมีการติดต่อหรือไม่ติดต่อกันก็ตาม นะคะไพ่ในกองมีพลังงาน I feel like I'm drowning and you are my anchor ไพ่นี้คือพลังงานของคนที่รู้สึก เขาเรียกว่าใครบางคนเป็นคนที่เหมือนแบบสำคัญกับอีกคนนึงมากๆหมายให้กับว่าถ้าใครที่รู้สึกจมดิ่ง หรือมีประสบการณ์จมดิ่ง หรือประสบการณ์แย่ในความรักมากๆ ใครบางคนตรงนี้คือเหมือนคล้ายๆกับฮีโร่หรือหรือหรือผู้แบบ save อ่า life saver อะช่วยชีวิต หรือดึงหรือช้อนขึ้นมา หรือช่วยให้อ่าหลายๆคนรู้สึกดีในเรื่องของความรักหรือเป็นเป็นคนพิเศษคนล้ำค่าอยู่ตรงนี้ไพ่มี energy we are strongly connected in the ไฟว์ ดี มันเป็น connection ระดับ ไฟว์ ดี ที่ลึกซึ้ง ไฟว์ ดี มันจะลึกไปมากกว่า สาม ดี มันจะลึกไปมากกว่า ทรี ดี อืม ทรี ดี สามมิติอาจจะไม่พอ ไฟว์ ดี เป็นระดับที่ลึกมากกว่า สาม มิติ ทรี ดี มากไปกว่านั้น เป็นความสัมพันธ์ที่ คือไอ้ไอ้พวกคำว่า ไฟว์ ดี เนี่ย มันเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า อ่า มันไม่ใช่แค่รูป กาย อ่า สัมผัส มองเห็น มันเป็นในเรื่องของจิต เรื่องของ spirit ที่มันมากกว่านั้น ที่มันเป็น connection ระหว่างพวกคุณกับเขา พลังงานมี energy I'm trying not to lose faith แล้วก็มีไพ่ You mean the world to me ด้วย You mean the world to me กับอ่า negative thought gets us no result นะคะ อืม มีใครบางคนที่แบบว่า รอ รอให้แบบว่า พวกคุณหรือเขาตรงนี้เปิดรับกันและกัน เพราะว่ามันเห็นได้ชัดว่าไพ่มันมี energy แปดดาบ โดยเฉพาะมีไพ่ ควีนดาบเนี่ยแหละ อืม อืม มันเป็นไพ่ที่คู่บางคู่อ่ะ ยังเหมือนคล้ายๆกับว่า ยังเข้ามาหากันไม่ได้เต็มตัว อืม อ่ะนะ ดูหน่อยคนรักเก่าของพวกคุณนะคะ รู้สึกยังไงกับพวกคุณ อืม คนรักเก่าของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อย คนรักเก่าของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณนะคะ คนรักเก่า ว้าว โอเค คนรักเก่าของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ อืม ว้าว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  ว้าวไพ่ในกองดี You don't know how hard it was to let you go. คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนกับการที่ปล่อยคุณไป เธอไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่ปล่อยเธอไป เฮ้ย So many things remind me of you. มีหลายๆสิ่ง ที่ทำให้ฉัน ยังนึกถึงคุณ มีหลายๆสิ่งที่เขาเรียกว่า remind ก็คือ ความคิด ความรู้สึกจิตใจ มันมีอะไรบางอย่างที่หลายๆสิ่งรอบๆในชีวิตของบางท่านตรงเนี้ย รวมถึงพวกเขาด้วย มันยังมีอะไรอย่างที่แบบว่า ปลุกในความรู้สึกความคิดที่เหมือนแบบยังยังเกี่ยวข้องกับพวกคุณ ไพ่มี I feel you even though we are apart เราฉันรู้สึกถึงคุณถึงแม้ว่าเราจะ apart ก็คือเลิกกันห่างกันต่างคนต่างอยู่หรืออะไรก็ตาม พลังงานมีไพ่นี้ค่ะ พวกเขาต้องการคุณ มันยังมีรักในอดีตของคลิปนี้ที่คนที่ยังต้องการกันอยู่ I want you ฉันต้องการเธอนะ อืม ฉันต้องการเธอ Finding out the truth crushed me and I look for you everywhere. Oh my god. มันมีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่า คือไพ่เนี้ย บางทีแปลภาษาไทยมันก็อาจจะดูแบบงงๆนิดนึง คือไข่จะพยายามอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะ เหมือนคล้ายๆกับว่าคนเราอ่ะ คู่รักบางคู่โดยเฉพาะถ้าเป็นพวกคู่อดีตอ่ะ มันมันจะมีเหมือนโมเมนต์บางช่วงที่แบบว่า พอไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือพอแบบ ต่างคนต่างอยู่กันไปแล้วเหมือนคล้ายๆกับมีแกปมีช่องโหว่ช่องว่างบางอย่าง มีอะไรบางช่วงที่แบบว่าทำให้มันได้นึกถึงกันได้มองหากันอ่ะ มันรู้สึกเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนใจใจมันจะแบบปุบปุบปุบนึกออกปะคะ คือ เหมือนคล้ายๆกับบางคนเวลาบางทีมีกันอยู่ใกล้ๆบางทีอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบ ตื่นเต้นหรือไม่ได้รู้สึกเห็นคุณค่าหรือไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ย นึกออกปะแต่พอบางทีบางคนแบบหายกันไปเลิกกันไป เหมือนสูญเสียกันไปแล้วหมายให้กับว่า ค่อยแบบค่อยมาแบบ ค่อยๆรู้สึก และยิ่งถ้าแบบแบบบางคนนะ ถ้ายิ่งบางคนมีปัญหาในเรื่องของการแบบค้นหาความรู้สึกในใจของตัวเองอะ energy ตรงนี้มันจะมีบางท่านที่หมายถึงว่าค่อยๆรู้ความรู้สึกหรือค่อยรู้ใจตัวเองว่าจริงๆแล้วเฮ้ยแบบเราต้องการคนนี้เราแคร์คนนี้อะเราอะไรแบบนี้นึกออกปะให้มันมีการมองหามองหาพวกคุณคุณมองหาพวกเขาอยู่ตรงเนี้ยนะคะ มันยังมีคู่ที่ยังแบบที่ยังต้องการกันอยู่อ่ะเออแค่นี้อ่ะเอาไพ่นี้มาให้ปิดให้นะ รักเก่าพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ รักเก่าของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ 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 รักเก่าของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณนะ ว้าว Don't ignore me on purpose. This attitude is not helping. ใครก็ตามที่พยายามหลีกหนีหรือ ignore กันหรือเพิกเฉยใคร มันมีบางคนที่รู้นะคะว่ามีบางท่านพยายามเหมือนแบบ เฮ้ย ทำเป็นตอบช้า ทำเป็น ทำเป็นไม่อ่าน ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นไม่คุย อะไรแบบเนี้ย เออ มันมีพลังงานตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละ We are twin flame. Our divine union is meant to be. Wow มีพลังงาน twin flame อยู่ใน energy นี้นะคะ I miss you, but I know that our time apart is necessary and is ending soon. สวยมาก มีคนคิดถึงกันค่ะ แต่มีคู่บางคู่ตรงนี้รู้ว่า เฮ้ย บางคู่อาจจะต้องมีช่วงเวลาที่แบบ ต้องแยกกันก่อน แล้วไอ้เวลาที่มันแยกกันหรือห่างกันหรือเลิกกันเนี่ย มันใกล้จะจบลง อืมพลังงานมี energy นี้นะคะ Anger and resentment affect both of us. Let's talk to solve our our issue. คือเขาเรียกว่าความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกโกรธ ความรู้สึกแย่ๆที่มีต่อกันมันไม่ช่วยอะไร มันมีผลกับเราทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าคู่ไหนที่คุยกันได้ พยายามคุยเพื่อแก้ปัญหาของพวกคุณ Let's talk to solve our our issue ก็คือ เฮ้ย มาคุยกันเถอะ คือบางทีคือการคุยกันแบบแก้ไขหรือการแบบว่าหาหา solution หรือหาทางออกที่ดีบางอย่างตรงนี้มันอาจจะแก้ไขปัญหาของเราทั้งคู่ได้นะ ว่ามันมีตรงไหนที่เราแบบต้องมาต้องมาปรับต้องมาแก้หรือต้องมาเคลียร์บางอย่างอะไรแบบนี้ อืมไพ่มี energy now that we are united we can work anything out นะคะ มีมีพลังงานของ energy ที่บางท่านตรงนี้คือ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ให้รักนี้มัน work out หรือมันแบบสำเร็จหรือมันผ่านไปได้ อืม Energy มี Our bond is divine and unbreakable พลังงานของความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย ความผูกพัน ความเชื่อมโยงพวกคุณมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้แตกสลาย หรือไม่ได้แบบว่า ถูกทำลายได้อย่างง่ายดายขนาดนั้น อืม โอเค อันนี้เป็นพลังงานของคลิป Energy ที่เป็น Love Message ของพลังงานรักเก่าตรงนี้นะคะ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper สวยๆ เสริมดวง ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z นะคะทุกคน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ